ทีนี้มาถึงบทที่5นะครับเรื่องสังคมแล้วก็เพื่อนบ้างไม่ดีมันไม่ดียังไงนี่แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่หลายท่านต้องตั้งตารอเพราะว่าดวงชะตาของคนเนาะจะให้ดีทุกเรื่องไม่ได้ เรื่องเพื่อนเรื่องสังคมก็เป็นส่วนย่อยนะที่อาจจะเลือกแก้โดยการเปลี่ยนชื่อหรือว่าการไปทำบุญอาจจะดูแล้วมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่เท่าที่โอมองนะครับเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่เราจะได้เปรียบและเราจะเสียเปรียบ นะครับในแต่ละช่วงจังหวะถ้าหากดาวมันจรมาดีไม่ดียังไงเราวิเคราะห์อย่างนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องไปดูที่พื้นฐานดวงด้วยว่าดาวเพื่อนเด่นหรือไม่ถ้าดาวเพื่อนเด่นนะครับดาวจรไม่ดีมันก็จะเสียเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าดาวเพื่อนไม่เด่นเลยเสียนะครับแต่ดาวจรดีมันก็จะดีเล็กๆน้อยๆเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเราจะต้องมาวิเคราะห์ที่พื้นดวงนะครับเป็นหลักเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดาวเพื่อนและดาวสังคมเนี่ย มันวิเคราะห์จากส่วนไหนแน่ๆครับก็คือวิเคราะห์จากอะไรครับภพสหัชชะ นะครับภพหรือดาวเจ้าเรือนสหัชชะนั่นก็คือภพที่เท่าไหร่ครับ ภพที่3ของลัคนาเดี๋ยวครูมี3ตัวอย่างนะครับลัคนาราศีพฤษภเพราะฉะนั้นภพที่3ของลัคนาพฤษภก็ต้องนับมา3ช่องตกที่ราศีอะไรเอ่ย ตกที่ราศีกรกฎราศีกรกฎเป็นราศีของเพื่อนและดาวจันทร์จึงเป็นดาวเจ้าเรือนเพื่อนจันทร์ไปอยู่ไหนทั้ง12ราศีก็จะบอกว่าเพื่อนดีหรือไม่ดีนะครับลัคนามีนมีดาวศุกร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะแล้วก็ราศีพฤษภจึงเป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนนั่นเองนะครับราศีสิงห์นะครับภพที่3คือราศีตุลเพราะฉะนั้นราศีตุลเป็นบ้านของดาวศุกร์นะครับเช่นเดียวกันกับราศีพฤษภดังนั้นพระศุกร์จึงเป็นดาวเพื่อนของคนลัคนาราศีอะไรครับราศีสิงห์เช่นเดียวกันกับราศีมีนนั่นเองนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะมันคนละราศีแต่ทำไมดาวเพื่อนเป็นดาวดวงเดียวกันเพราะศุกร์มันเป็นเกษตรสองเรือนนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้มาดูกันนะครับดวงที่เข้าเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเพราะเพื่อนนะครับเพราะสังคมครูไล่มาอยู่ที่4ส่วนนี้ก็น่าจะใช้ได้นะครับส่วนเกณฑ์อื่นๆถ้ามี นะครับนอกเหนือจาก4ส่วนนี้ครูว่าก็จะเป็นในลักษณะที่ มีปัญหาบ้างแหละแต่น่าจะไม่เด่นชัดเท่ากับ4ส่วนที่ยกมานะครับส่วนที่1นะครับดาวเจ้าเรือนสหัชชะเป็นกาลี นะครับเป็นกาลีวันเกิดนะครับเป็นกาลีจรก็ใช้ได้นะครับจริงเนี่ยจะพยายามสอนในดวงเดิมนะครับแต่ในดวงจรเราสามารถที่จะไปใช้เทียบเคียงได้นะครับตามแต่ละช่วงปีนะครับและในส่วนที่2ดาวสหัชชะเป็นอริมรณวินาศก็คือไปลอยในเรือนอริมรณวินาศนั่นเองนะครับส่วนที่3ดาวสหัชชะนะครับเป็นดาวคู่ศัตรู คู่นี้ก็อาจจะเบากว่า2กรณีแรกนะครับเพราะว่าบางทีคู่ศัตรูมันอาจจะเป็น5-2เนาะ หรือ6-7 6-7ถ้ามีกำลังทั้งคู่ก็อาจจะไม่ได้เสียเท่าไหร่ตามหลักการของอาจารย์รุนลำเพ็ญนะครับส่วนที่4ก็จะเป็นเรื่องของดาวสหัชชะสัมพันธ์ดาวมฤตยู นะครับในส่วนที่4นี้ครูว่าบางเคสนะก็ทำให้มีเพื่อนยากไม่ค่อยคบหาเพื่อนเลยก็มีแต่บางกรณีก็จะซวยเพราะเพื่อนซวยแบบหนักตามความหมายของดาวมฤตยูซึ่งแปลว่าภัยอาเพศนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูในดวงตัวอย่างที่1นะครับดาวสหัชชะเป็นกาลีเราจะแก้ยังไงนะ ลัคนาราศีเมษสหัชชะเป็นกาลีต้องเกิดวันเสาร์แน่ๆใครที่เกิดราศีเมษนะครับแล้วเกิดวันเสาร์ดาวเพื่อนจะต้องเป็นกาลีแน่ๆนะครับหลักการนี้นะครับเราต้องไปดูว่ามันเป็นกาลีเรื่องอะไรเราต้องไปดูในเรื่องอะไรครับไปดูในดวงเดิมว่าดาวเพื่อนมันอยู่ตรงไหนไอ้ดาวเพื่อนมันอยู่ในเรือนราศีปัตตนิอันนี้กลายเป็นอะไรครับสหัชชะเป็นกาลีในเรือนคู่เวลาไปจีบแฟนไปจีบผู้หญิงเราจะพาเพื่อนไปด้วยไหมครับไม่ไปครับเดี๋ยวมันจะพาไปซวยเพราะอะไรครับ เพราะดาวปัตตนินะครับในภพปัตตนิมันมีดาวสหัชชะที่เป็นกาลีมาลอยอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงนี้แก้ง่ายครับ สหัชชะเป็นกาลีในเรือนคู่เวลาจะเลิกกับคู่สันนิษฐานได้เลยครับว่าเพื่อนนั่นแหละจะเป็นเหตุนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเลิกกับใครก็อาจจะใช้เพื่อนในการที่ไปเป็นอะไรครับไปเป็นจิ๊กซอว์ในการที่ไปบอกเลิกก็ได้เนาะแต่ถ้าใครอยากมีความรักที่สมหวังอย่าพยายามเอาเพื่อนไปเกี่ยวในเรื่องการใช้ชีวิตคู่เด็ดขาด นี่คือสิ่งหนึ่งบางทีจะใช้คำว่าแก้ได้ไหมครับอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าแก้เนาะใช้เป็นวิธีการระแวดระวัง นะครับมากกว่านะ ส่วนลัคนาราศีกรกฎต้องเกิดวันพฤหัสแน่ๆเพราะดาวคู่เป็นดาวเสาร์เป็นกาลีวันเกิด ดาวเสาร์ไปลอยในเรือนอะไรครับดาวเสาร์ไปลอยอยู่ในเรือนการเงินนะครับปัตตานี โทษทีไม่ใช่สิอันนี้มันต้องเป็นดาวเพื่อนนะครับไม่ใช่ดาวคู่ขออภัยดาวเพื่อนก็ต้องเป็นเกิดวันเสาร์เหมือนกันขออนุญาตวันเสาร์อีกวันแล้วกันดาวเพื่อนเป็นกาลี ลืมไปโอเคดาวเพื่อนไปลอยอยู่ในเรือนราศีการเงินนะครับเพื่อนนะครับขออนุญาตเขียนเป็นเพื่อนแล้วกันนะเป็นกาลีนะครับอยู่ในเรือนอะไรครับอยู่ในเรือนการเงินเพื่อนจะทำให้เดือดร้อนในเรื่องการเงิน โอ้ยดวงนี้ก็แน่นอนครับเวลาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปหาเพื่อนหรือว่าไปสังคมสังสรรค์คนหมู่มากเนี่ยจะต้องมีเหตุแห่งการที่ต้องเสียหายอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไปกับเพื่อนนะครับก็ต้องเตรียมตัวจ่ายค่ารถค่าเครื่องบินให้เพื่อนด้วยนะครับหรือไปกินข้าวร่วมกันกับเพื่อนนะครับเพื่อน3คนเราจ่าย 50% อีก2คนเขาจ่ายคนละ 25% นะมันต้องแก้เคล็ดในลักษณะอย่างนี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะมันเดือดร้อนเพราะเพื่อน ถ้าหากเราจ่ายคนละครึ่งไปเลยคนละ30กว่าเปอร์เซ็นต์ขับรถมาบางทีเราอาจจะมีปัญหาที่จะต้องเอารถไปซ่อมนะครับเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรที่เกี่ยวข้องกับรถก็ได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องแก้ไว้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับส่วนดาวเจ้าเรือน สหัชชะของคนลัคนาราศีมีนนะครับต้องเกิดวันอาทิตย์แน่ๆสหัชชะมาอยู่ในไหนครับมาอยู่ในเรือนการเงินเพื่อนนะครับ เพื่อนเป็นกาลีเป็นมหาจักรก็ส่วนหนึ่งนะครับครูขออนุญาตไม่ใช้ความเป็นมหาจักรแล้วกันนะอันนี้เขียนไว้ละเพื่อนเป็นกาลีในเรือนการงานเพื่อนจะทำให้เดือดร้อนในเรื่องการงาน เพื่อนจะทำให้งานเสียหายเพื่อนจะทำให้งานเกิดการโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นดวงประเภทนี้ควรที่จะอะไรครับ ควรที่จะนำเพื่อนมาทำงานไหมไม่ควรแต่ดาวมหาจักรมันเป็นกาลีมหาจักรที่ไม่ได้ให้โทษแต่เคสนี้ก็อาจจะอนุโลมให้ทำได้นะครับนี่คืออย่าลืมนะครับความเป็นมหาจักรของดาวแต่ถ้าเป็นเคสอื่นก็ให้เราแค่ระแวดระวังอย่าพยายามชวนเพื่อนมาทำงานร่วมกันเพราะเพื่อนเขาจะทำให้เกิดอะไรครับเกิดกาลกินีในงานทำแล้วก็เกิดปัญหาเกิดเรื่องที่เกิดความเดือดร้อนเสียหายนั่นเองนะครับ ดวงลัคนาราศีอะไรบ้างเอ่ยราศีนี้ละกันราศีพิจิกนะครับราศีพิจิกดาวเพื่อนเป็นดาวเสาร์เกิดวันพฤหัสอีกแล้ว ดาวเสาร์เป็นดาวพฤหัสดาวเสาร์ไปลอยอยู่ในเรือนอะไรครับดาวเสาร์ไปลอยอยู่ในเรือน เรือนอริละกันโอเคเอาไปอยู่ในเรือนเสียบ้าง เพื่อนเป็นกาลีอยู่ในเรือนอริเพื่อนจะสร้างความเสียหายให้แล้วก็สร้างความกาลกินีให้ให้ระวังจะเป็นหนี้เพราะเพื่อน นะครับให้ระวังจะเดือดร้อนเพราะเพื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงประเภทนี้เนี่ยเคยเจอบางเคสที่โอสอนเรื่องของอริหนี้สินมาถูกไหมครับบางทีเนี่ยเราอาจจะ ต้องขอใช้คำอย่างนี้ดีกว่าเพราะสหัชชะเนี่ยมันเป็นคนที่อาจจะไม่ใช่เพื่อนที่จะใช้คำว่าไม่อย่างนั้นก็ไม่ถูกนะครับใช้คำว่าอาจจะไม่ใช่บริบทที่เป็นคนหลักในชีวิตของเรานะครับอาจจะเป็นเพื่อนที่อยู่ห่างๆกันถ้าออกแนวลักษณะนี้ครูว่าบางคนเขาอาจจะไม่ค่อยคบเพื่อน นะครับเพื่อนถ้าเป็นกาลีและอยู่ในเรือนอริและเป็นนิดด้วยเนี่ยแสดงว่าเขาอาจจะตัดในการที่จะคบเพื่อนเยอะๆอาจจะมีแค่คนสองคน หรือเวลาไปไหนกับเพื่อนก็ต้องพยายามจ่ายเงินให้เพื่อนนะครับจ่ายให้มากกว่าเรานะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องแก้นะครับแก้ตามความหมายของดาวนั่นเองนะครับดวงแรกนะครับเพื่อนอยู่ในเรือนปัตตนิ เวลามีคู่อย่าพยายามชวนเพื่อนไป ดวงที่สองเพื่อนเป็นกาลีในเรือนการเงินเพราะฉะนั้นเราจะถูกเพื่อนเอาเปรียบเรื่องการเงินแน่ๆส่วนดวงที่สามเพื่อนเป็นปัญหาในเรื่องงานเพราะฉะนั้นเวลาทำงานอย่าพยายามชวนเพื่อนมานะครับแล้วก็ดาวเพื่อนในดวงที่สี่อยู่ในเรือนอริและก็เป็นกาลีด้วยโอ้โหเพื่อนไม่ดีนะครับเนี่ยจะสร้างปัญหาสร้างอุปสรรคให้เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงฝั่งขวามือนะครับก็พยายามอย่าพยายามไปให้ความสำคัญกับเพื่อนนะครับมากนักดวงที่ดาวเพื่อนเป็นกาลีไม่ได้บอกว่าไม่ต้องไปคบเพื่อนไม่ใช่นะครับบางทีเรารู้ว่าคบแล้วเราจะเสียในเรื่องอะไรเราแค่ไปดูแล้วก็ไปวิเคราะห์ในดวงเราแค่นั้นเองนะครับ ต่อมาสหัชชะเป็นอริมรณะวินาศ สหัชชะเป็นอริมรณะวินาศดวงลักษณะประมาณสหัชชะอริมรณะวินาศครูสมมุติว่าเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลก่อนแล้วกันตอนนี้ดาวสหัชชะเป็นอริ สหัชชะอริเราตีความยังไงครับสหัชชะคือเพื่อน นะครับ เพื่อนอยู่ในภพอรินะครับอริก็คือหนี้สิน นะครับหนี้สินหรือปัญหาอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราต้องไปเกี่ยวนะครับเพื่อนทำให้เกิดอะไรครับเกิดปัญหาเกิดหนี้สินหรือเกิดเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปฏิปักษ์เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงประเภทนี้เนี่ย ถ้าหากมีเพื่อนมีสังคมถ้าออกแนวในรายนี้เวลาที่เราจะทำอะไรสำคัญสำคัญอย่าพยายามให้เพื่อนเข้าไปเกี่ยว เข้าไปยุ่งเพราะเข้ามาแล้วมันจะเกิดคดีความ นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องวางแผนนะทีนี้นะครับมาดูลัคนาราศี ธนูบ้างดาวเพื่อนตกมรณะอันนี้ทายง่ายนะครับดาวเพื่อนคือดาวราหูนะครับบวกมรณะนะครับเพื่อนจะทำให้เกิดความเสียหายเพื่อนมีเกณฑ์จะสร้างความเดือดร้อนให้หรืออีกในหนึ่ง8กับ2มันเป็นคู่หนี้สินไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระวังนิดนึงจะเป็นหนี้เพราะเพื่อน เพื่อนมายืมเงินเรา100,000เรารู้อยู่แล้วมึงต้องมายืมเงินกูแน่ๆเพราะ8ในเดือน2เข้ามรณะเราอาจจะไม่ได้ให้100,000เราอาจจะให้ไปแค่พันหรือ10,000เพื่ออะไรครับเพื่อแก้เคล็ด นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องแก้นะครับส่วนดาวเพื่อนอยู่ในภพวินาศ ลัคนาราศีสิงห์ละกันดาวเพื่อนอยู่ในภพวินาศ ดาวเพื่อนอยู่ในภพวินาศแสดงว่าดาวเพื่อนจะมักจะแทงข้างหลังนะครับเท่าที่เจอ วินาศหมายถึงการปกปิดซ่อนเร้นแต่ทุกท่านต้องขยายความต่อว่าในภพวินาศถ้าหากดาวมีกำลัง ยังไงครับเป็นมหาอุดนะครับเป็นมหาจักรราชาเกษตรแบบนี้เพื่อนสนับสนุนเราลับๆนะครับ แต่ถ้าดาวเพื่อนนะครับไม่ได้มาตรฐานอะไรเลย ไม่ได้มาตรฐานอะไรเลยแสดงว่าเพื่อนเขาอาจจะแอบแทงข้างหลังเราลับๆนี่คือสิ่งหนึ่งที่ครูเจอในสายพยากรณ์นะครับถ้าดาวอะไรก็ตามอยู่ในภพวินาศนะครับขอให้เขามีกำลังเช่นเป็นมหาอุดมหาจักรราชาโชคเกษตรแบบนี้เขาเรียกว่ามีคนหนุนหลังเราลับๆแต่ถ้าดาวอยู่ในภพวินาศไม่ใช่แค่ดาวเพื่อนนะครับนี่อาจจะขออนุญาตคุยกว้างในเรื่องอื่นด้วย ไม่ได้มาตรฐานพิเศษอะไรอันนี้ก็ถือว่าต้องระวังจะถูกแทงข้างหลังจากเจ้านายเพื่อนสังคมอะไรก็แล้วแต่ในเคสนี้นะครับเพื่อนจะทำให้เราอะไรครับทำให้แทงข้างหลังเราไหมหรือว่าอะไรครับหรือว่าสนับสนุนเราลับๆไหมแสดงว่าในมุมนี้เราต้องทายว่าเขาจะสนับสนุนเราลับๆแต่ในอีกกรณีหนึ่งนะครับอีกกรณีหนึ่งเช่น ดาวเพื่อนคือดาวอาทิตย์ เพื่อนวินาศแบบนี้ดวงซ้ายกับดวงขวาดวง3กับดวง4ครูขออนุญาตเขียนอย่างนี้แล้วกันนะครับ ดวง3กับดวง4เนี่ยต้องทายยังไงครับดวง3เนี่ยเพื่อน จะช่วยสนับสนุนลับๆเพราะดาวเพื่อนเป็นราชาโชคแต่ดาวเพื่อนดวงฝั่งขวาดวงที่4เนี่ยเพื่อนไม่ได้มาตรฐานพิเศษอะไรแต่อยู่ในภพวินาศแบบนี้เพื่อนจะแทงข้างหลังจะทำให้เราเสียชื่อเสียงเพราะอาทิตย์แปลว่าชื่อเสียง นะครับอย่าลืมนะครับเราเอาความหมายของดาวความหมายของทักษะและความหมายของภพมาขยายความเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ ลองไปเทียบเคียงดูลองไปวิเคราะห์ดูแล้วกันนะครับ ทีนี้มาดูดาวสัตชะสัมพันธ์ดาวคู่ศัตรู นะครับสัตชะสัมพันธ์ดาวคู่ศัตรูเนี่ยเท่าที่เจอมันก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะเป็นเราจะไปหลีกเลี่ยงไม่ได้เพียงแค่ว่าเรารู้ว่ามันเป็นศัตรูเราก็ต้องไปแก้ว่าเราจะเสียแบบยังไงให้เราได้รับประโยชน์ที่สุดยกตัวอย่างลัคนาราศีพิจิกดาวเพื่อนคือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ละกัน ศุกร์เล็งดาวเสาร์อย่างนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นอะไรครับ เพื่อนคือดาวเสาร์ นะครับสัมพันธ์ดาวปัตตนิคือดาวศุกร์ เป็นคู่ศัตรูในเรือนการงานเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตานี้นะครับถ้าหากมีคู่เพื่อนจะทำให้เกิดปัญหา ถ้าหากมีเพื่อนคู่ก็จะทำให้เกิดปัญหาเพราะ7 6เป็นคู่ศัตรูกันคำถามคือปัญหาเรื่องอะไรครับปัญหาในเรื่องงานเพราะฉะนั้นดวงนี้ไม่ควรที่จะมีหุ้นส่วนไม่ควรที่จะมีเพื่อนมาวุ่นวายในเรื่องงานเด็ดขาดเพราะมันเป็นคู่ศัตรูกัน แค่นั้นเองง่ายๆ ถูกไหมเรารู้ว่ามันเป็นคู่ศัตรูกันในเรื่องงานเพราะฉะนั้นเราจะพาเพื่อนพาคู่มา ทำงานร่วมกันกับเราไหม ทั้งๆที่ดาวคู่กับดาวเพื่อนมันอยู่ในเรือนการงานดาวมันบอกว่าเพื่อนกับคู่ต้องมาทำงานร่วมกันแต่มาแล้วจะเจอปัญหาแน่ๆแต่ถ้าเราเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องแก้เคล็ดโดยการที่เราต้องยอมรับและก็เราต้องพยายามนะครับไปวางกฎเกณฑ์เช่นให้เพื่อนมีอำนาจแค่ 25% ให้คู่เรามีอำนาจแค่ 25% ส่วนเรามีอำนาจ 50% เต็มร้อยเราเป็นคนใหญ่ที่สุดในส่วนของงานที่ทำนี่คือสิ่งที่เราต้องไปแก้นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องไปแก้นะโอเคทีนี้มาดูดวงตัวอย่างลัคนาราศีกุมดาวเพื่อนเป็นดาวอังคาร นะครับดาวเพื่อนเป็นดาวอังคารดาวคู่เป็นดาวอาทิตย์คู่อยู่มรณะปัตตนิอยู่มรณะเล็งดาวอังคารดาวเพื่อน นะครับโอ้โหแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับเนี่ย เพื่อนนะครับคืออังคารเล็งดาวคู่แล้วก็ปัตตนิคือดาวอาทิตย์นะครับเป็นปฏิปักษ์กันเป็นปฏิปักษ์กันในเรื่องอะไรครับดาวอังคารอยู่ในเรือนการเงิน นะครับดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนมรณะคือความเสียหายเพราะฉะนั้นดวงนี้ถ้ามีหุ้นส่วนมีคู่ โอ้โหถือว่าห้ามให้เขามาวุ่นวายเรื่องการเงินเด็ดขาดเพราะเงินมันจะเกิดความมรณะเสียหายนะครับ3-1มันหมายถึงเรื่องของการอาฆาตพยาบาทด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องระวังเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นดวงในลักษณะประเภทนี้แล้วถ้าหากเขาจะไปลงทุนร่วมหุ้นกับใครอย่าให้หุ้นส่วนเข้ามาวุ่นวายในเรื่องการเงินกับเรื่องของการทำงานเด็ดขาดทำไมครูถึงเอาเงินกับงานเข้ามาเพราะว่าดาวอังคารมันอยู่ในเรือนการเงินและอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะอีกเรือนและก็ห้ามหุ้นส่วนกับอะไรครับสหัชชะคือห้ามหุ้นกับเพื่อนเด็ดขาดนะครับ อีกดวงตัวอย่างหนึ่งลัคนาราศี ราศีธนูแล้วกันราหูสัมพันธ์กับดาวพุธราหูเป็นราชาโชคพุธก็เป็นลาภะแล้วกันโอ้ยดาวกัมมะ อยู่ในเรือนลาภะดาวหุ้นส่วนปัตตานีอยู่ในเรือนลาภะดาวราหูดาวเพื่อนอยู่ลาภะด้วยแบบนี้เพื่อนดีไหมงานดีไหมคู่ดีไหมดีครับเพราะมีลาภะแต่กรณีที่มันเป็นคู่ศัตรูโดยเฉพาะ48เนี่ยมันเป็นคู่อะไรครับ คู่คดีความเพราะฉะนั้นเนี่ยความโดดเด่นในงานจะมีความโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆเพราะมีความเป็นลาภะแต่ในเมื่อมีความโดดเด่นมันก็จะต้องมีเรื่องอะไรครับเรื่องคดีความเรื่องหนี้สินเฮ้ยไม่ใช่หนี้สินสิมัน48เป็นคดีความเรื่องของการโกหกหลอกลวงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตือนให้เขาทราบหรือถ้าในดวงใครมี4สัมพันธ์กันกับ8ในลักษณะอย่างนี้เราก็ต้องบอกให้เขาระวังเรื่องเพื่อนเรื่องหุ้นส่วนเรื่องงานที่อาจจะเกิดการขัดแย้งเป็นคดีความกันนะครับถ้าหากมันต้องเจอมันต้องทำมันเลี่ยงไม่ได้ทำยังไงเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องของการขัดแย้งเราแค่วางแผนวางอะไรที่ต้องรองรับนะครับจริงถ้าหากจะแก้นะครูจะแก้ในลักษณะที่ อาจจะต้องคุยกับหุ้นส่วนตรงๆนะครับต้องคุยตรงๆว่านี่คือ48นะมันเป็นคู่ อะไรนะครับคู่คดีความคู่ปัญหานะถ้าหากเราแก้เคล็ด โดยการที่ทำอะไรครับทำที่เกี่ยวข้องงานที่เกี่ยวข้องอะไรครับงานคดีความ เกี่ยวข้องกับงานฟ้องคดีก็ได้เนาะหรืองานที่เกี่ยวข้องอะไรครับงานที่เกี่ยวกับพวกเอกสารสัญญาตามความหมายของดาวอาทิตย์ดาวพุธนะครับงานต่างประเทศตามความหมายของราหูมันก็สามารถที่จะแก้เคล็ดไปได้ ครูเคยเจอหลายเคสนะครับ ทายเขาว่ามีเกณฑ์ที่มีคดีความเรื่องหุ้นส่วนกับเพื่อนเรื่องสังคมเขาก็ตอบกลับมาว่า เขาไม่ได้เคยมีปัญหาเรื่องหุ้นส่วนนะครับทำงานมาแล้วนะแล้วเขาก็บอกว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับคดีความเกี่ยวข้องกับงานที่เกี่ยวข้องกับพวกเอกสารสัญญานี่แหละอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่เราก็ต้องไปหาคำตอบและก็ต้องพยายามไปแก้ให้เขาเพราะฉะนั้น48มันเป็นคู่คดีความเราต้องแก้เคล็ดโดยการที่บอกให้เขาทำงานที่เกี่ยวข้องคดีความก็ได้นะครับถ้าจะทำนะแต่ถ้าไม่สนใจเลยก็รอได้เลยครับ48ยังไงก็ต้องมีคดีความกับเพื่อนกับหุ้นส่วนกับงานแน่ๆนะครับอีกดวงตัวอย่างแล้วกันเนาะเอาลัคนาราศีพฤษภแล้วกัน ดาวจันทร์ดาวเพื่อนอยู่ในเรือน อยู่ในเรือนวินาศแล้วกันมีราหูเล็ง นะครับราหูจันทร์ไม่ใช่คู่ เราต้องพฤหัสสิพฤหัสเป็นคู่คดีเป็นคู่ศัตรูซึ่งศัตรูเป็นคู่ที่เป็นคู่ธาตุด้วยอาจจะไม่ได้แรงเท่าไหร่ แบบนี้เพื่อนวินาศนะครับมีดาวคู่ศัตรูอย่างพฤหัสมาเบียนเนี่ยแบบนี้เนี่ยก็ต้องตีความว่ายังไงครับ เพื่อนนะครับเพื่อนคือดาวจันทร์มีดาวพฤหัสคือดาวมรณะ นะครับแล้วก็ลาภะมาสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยเพื่อนนะครับจะ วินาศมันสร้างความยังไงครับจำได้ไหมที่ครูวิเคราะห์เมื่อ ดวงก่อนหน้านี้ ดาวที่อยู่ในภพวินาศถ้าเป็นดาวได้มาตรฐานดีแบบนี้เพื่อนจะช่วยลับๆไหม ดวงนี้เพื่อนช่วยนะครับเพราะเป็นมหาจักร มันจะช่วยในลักษณะที่ทำให้เกิดลาภผลแต่เขาจะช่วยมรณะคือช่วยแบบไม่ได้เต็มที่นักเหมือนเขายังมีเหตุอะไรบางอย่างที่ต้องทำเช่นเขามีงานประจำทำอยู่เขามาช่วยได้แค่เล็กๆน้อยๆ หวยตัวนี้ออกอาจจะออกในมุมที่ดีนะครับเนี่ยนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องชั่งน้ำหนักนะครับเพราะว่าสัจชาสัมพันธ์คู่ศัตรูเนี่ยบางทีมันอาจจะตีความในลักษณะที่เป็นคุณก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้อาจจะเป็นความยากของโหราศาสตร์อีกจุดหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูดาวสัจชาสัมพันธ์ดาวมฤตยู ลัคนาราศีมังกรแล้วกันสัจชาคือดาวพฤหัสเป็นมหาจักรอยู่ลาภะเล็งมฤตยูแล้วกัน แบบนี้ทายดีหรือทายเสียครับครูว่าทายดีนะเนี่ย เพราะอะไรครับเพราะว่าดาวสหัชชะมันอยู่ลาภะเพื่อนทำให้เกิดลาภและเพื่อนคนนั้นจะเป็นคนที่ชอบดูดวงเป็นคนที่ชอบทำบุญนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราทายแต่ถ้าหากดาวเพื่อนสมมุติ เป็นดาวอยู่ในเรือนอริอย่างเงี้ยแล้วมีมฤตยูทำมุมสัมพันธ์เนี่ยแสดงว่าเพื่อนจะทำให้เกิดความเดือดร้อนนะครับเพื่อน นะครับจะสร้างอะไรครับปัญหาแล้วก็เรื่องของคดีความให้อันนี้ก็ต้องระแวดระวังเราก็อาจจะต้องแก้เคล็ดโดยการซื้ออะไรครับซื้อพวกประกันไหมถ้าไม่อยากเสียเงิน ก็ต้องให้อะไรครับสาชาสร้างปัญหาให้เราก็ต้องพยายาม support เขาในบางเรื่อง นะครับที่เราสามารถที่จะ support ได้แบบส่วนดาวเพื่อนถ้าหากไปลอยอยู่ในเรือนไหนที่ไม่อยู่ในภพอริมรณะวินาศเสียว่าดาวเพื่อนเป็นเกษตรละกันเพื่อนจะทำให้เกิดงานเกิดปัญหาแต่มีมฤตยูสัมพันธ์อย่างเงี้ยมันจะถูกทำลายล้างมันก็เลยทำให้อาจจะทำด้วยกันได้สักระยะหนึ่งแล้วก็อาจจะเลิกลากันไป นะครับแต่เท่าที่ครูเจอและครูแก้เคสสำหรับเคสแบบนี้นะครับดวงนี้เนี่ยครูจะแก้เคสโดยการให้เขาทำสัญญาแบบ2ปี3ปีเสร็จแล้วเลิกห่างกันไปสักระยะหนึ่งแล้วกลับมาจดอีกรอบหนึ่งมันเหมือนไปไปมามาไปไปมามาคล้ายๆอนุเกษตรสลับเรือน นะครับ ส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งเอาดาวลัคนาราศีอะไรดีเอาลัคนาราศีไม่ราศีอะไรที่ไม่ค่อยได้เอามาเป็นตัวอย่างเลยครับราศี กุมไหมราศีเมษละกันดาวเพื่อนคือดาวพุธพุธอยู่ในเรือนสุภะไม่ได้เกิดวันพุธพุธไม่ได้เป็นพินทุบาทละกันเนาะโอเคมีมฤตยูสัมพันธ์แสดงว่าเพื่อนจะมาช่วยสนับสนุนเราเพราะสุภาพแปลว่าการสนับสนุนแต่มีมฤตยูมาเบียนคือช่วยได้ไม่เต็มที่ นะครับแค่นั้นเองครับแต่วิธีการแก้เราแก้ยังไงคือในบางเคสเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องไปแก้มันเพราะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญ นะครับซะทีเดียวแต่ถ้าดวงนี้จะแก้อย่างที่บอกครับแก้โดยการ ทำสัญญาระยะสั้นๆจดใหม่จดใหม่อะไรประมาณนี้ส่วนดวงนี้จะแก้ยังไงครับโอ้เพื่อนสุภาไงเพื่อนจะมาช่วยเหลือแต่ช่วยในลักษณะที่เป็นแบบเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้เราก็อาจจะต้องชวนเพื่อนไปทำบุญบ่อยๆอะไรประมาณนี้หรือสุภาไงแปลว่าการไปทำบุญหรืออาจจะหมายถึงเรื่องของการ ที่ อาจจะต้อง support เขาบ้างในบางจังหวะนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะลองไปแก้เคล็ดได้นะครับในมุมสหัชชะครูว่าอาจจะมีหลายเรื่องที่แก้แล้วอาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนักเพราะครูมองว่าสหัชชะ อาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญนะไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตไม่ได้บอกว่าไม่สำคัญ เรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตก็คือเรื่องวาสนาเรื่องการเงินนะครับเรื่องการงานรวมถึงเรื่องคู่นี่คือสิ่งที่เราต้องแก้แต่ในกรณีที่สหัชชะเราแก้ตามความหมายของภพแก้ตามความหมายของดาวในมุมสหัชชะครูไม่ค่อยแนะนำให้คนไปเปลี่ยนชื่อ หรือไปทำบุญในลักษณะที่ไปกระตุ้นดาวสหัชชะให้เป็นสีเป็นมนตรีเหมือนดาวดวงอื่นเพราะมันเป็นดาวที่สามารถที่จะแก้ได้ตามวิถีของดาวที่มันเกี่ยวโยงกันนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องของสัชชะนะครับเรื่องเพื่อนเดี๋ยวไปต่อในเคสต่อไปเลยครับ